กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ หนูถูกใส่ร้าย พูดยังไงก็ไม่มีใครเชื่อ หนูต้องทำยังไงดีคะ
สำหรับคุณโยมที่ถูกใส่ร้ายชี้แจงอย่างไรก็ไม่มีใครฟัง พระอาจารย์ก็ขอให้นึกถึงพุทธสุภาษิตของพระพุทธองค์ที่ตรัสเอาไว้ว่าภูผาศิลาไศลไม่หวั่นไหวเพราะแรงลมฉันใด บัณฑิตทั้งหลายก็ไม่หวั่นไหวในเพราะสรรเสริญและนินทาฉันนั้นเหมือนกัน ครั้งหนึ่งของชีวิตพระพุทธองค์ก็ยังเคยถูกใส่ร้ายกินเวลายาวนานตั้งกว่า9 เดือน แต่พระพุทธองค์ทรงใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว นี่คือตัวอย่างว่าทุกๆครั้งที่เราต้องเผชิญกับภัยที่เกิดจากมรสุมของลมปากคน หากถือคติทำตนดังหนึ่งภูผาศิลาไศลเราก็จะผ่านมันไปได้อย่างแน่นอน คมธรรมประจำวันนี้ก็คือ ความจริงจะปกป้องตัวมันเองได้เสมอ และความจริงไม่มีทางที่จะเปลี่ยนแปลงไปตามความเข้าใจอย่างผิดๆของคน
กราบนมัสการขอบคุณพระอาจารย์ค่ะ